Hello เดทกัน
Wow, good luck.
I think Apollo is come from Vietnam, you know, because he
<laughs>
meet your VN.
Yeah.
Yeah, he UVN stand for Vietnamese. Yes, you can stand for. Yeah, the Aaron S S brand. Hello, hello, my friend.
It's like seven. Hello, my friend.
Yeah. Hello, my friend. Airlines when are you here?
Talk to me.
Talk with the. Where we gonna go? Where we gonna go?
Hi, hi, hi.
Hi, where you come from, brother?
Hi.
<laughs>
Malaysia, Malaysia.
Hello, Malaysia. We come from no, I come from China. Where you from, Yellow?
<laughs> I come from Thailand.
Oh, สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ We lo here?
ครับผม
<laughs> Where we go?
สำเนียงกะลำเบียงกำบอง
Yeah, คาราโมคาราเบียงกระปัก let's go คำพองคำพองโอเค you up โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค
คำพองคำพอง
คำพอง
Oh no สามแยก
มีคนไปไหนไม่รู้เราไปซ้ำยาไหมพอไหม
สามแยกข้างล่างเลย โดดเย้า
อ๋อ Why no your language my language you know my language
No people.
No people here.
Oh wow.
ว่าอ้าว
One party curly one party.
เดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 where are they going and where are we?
Go, go, go. I have motorcycle.
Yeah, I have bicycle.
Okay.
<laughs>
Come with me.
Oh,
Help my friend.
okay. Oh, this is not motorcycle. This is a Vespa. <laughs> Take me, take me.
Go.
Thank you. I got shotgun too.
Go. Hello. Help my friend. Hello.
Eh, help our friend, our friend, it got dying. Take care, buggy, buggy over here. Take care, take care นะมีแบบบุ๊บ <laughs> เหมือนคุยกัน เสมอสนิท
Oh bro โล่ง ตรงนี้โล่ง
ตรงนี้ลงหาต้นไม้หาต้นไม้เลยนะ
โล่ง โอเค โอเค หาหินก่อน
ฮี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 ตรงนี้ฮี
หินหิน no หินหินหิน
โอเคโอเค Listen the footstep.
ให้
Here, there, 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 there.
3 to 5 Where?
One down.
300, 300.
Okay.
One down, one down.
Okay. Okay.
เดี๋ยว dead เดี๋ยว dead เดี๋ยว dead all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  dead
Yeah. Okay. Nice.
Nice, nice, nice.
<laughs> คำเฮีย
Where, bro? Where?
On the orange.
225 225.
Okay.
One down.
น้องอยากได้เสื้ออเครื่องหมายตัวหนอน
กี่โคกี่โคตรงนั้นกี่
หนึ่งตี
เครื่องหมายตัวหนอน
โอ้หนึ่งที่โอเค I cover you.
เล่นเลยเล่นเลย
ข้างบนข้างบนข้าง บนโดน
Oh, two.
130 1211นะ
โอเคตายหนึ่งตายหนึ่ง
นายเสีย
สวย Nice.
เอาอยู่ come from Thailand เหรอ เอ
ใช่ใช่ใช่ from Thailand
๊ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่มือแต่มือ
โอเค goodbye bro
ห้อง กลุดไฟบอ
ได้ที่หนึ่งเว้ย นอนได้แล้ว
แน่นอน เฮ้ยโดดก่อนหน่อยเว้ยเฮ้ยโดดเก่ง
เออเออสุดยอดเว้ย
เฮ้ยแล้วก็มาซะเลย
เดี๋ยว add เพื่อนครับเดี๋ยว add เพื่อนไปเดี๋ยว add เพื่อนไป
ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
เฮียคนไทยเฉยสัตว์ I got
Hello hello.
hello hello I hear you now dude. I got เดียวกางเกงยีนมาดูดู Is it look nice?
โอ้ว้า
Look good ไหม
ว
ว้าว
คำมาคำมากุลมาก
คำมันกุนมากเลย It's so แบบ so shadow กางเกงโคตร shadow yeah
โอ้ เขีย
กางเกงเงามาก
โอ้เงามากมาก
เงามากๆค่ะไม่มีตังค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเป็นคนอ๋อผมชอบเมืองไทยครับผมไปเราเล่น squad we go squad or duo
ว้าว เอาแล้วแต่
อ๋อคนได้ไหม
คนไทยครับ
คนตายไหมครับผมพี่บ่าว
ไม่ใช่ครับผมพี่เบา
เอาไม่ใช่ก็แย่แล้วคุณคนตายนี่น้องบ่าว
ว้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช
เราโดนดิฟ้าเราโดนดิฟ้าไป
่ ไปไป squad เนี่ยพี่บ่าว
เรียนอยู่หรือทำงานแล้วครับ
ตอนนี้ผมไม่ได้เรียนครับผมไม่มีตังค์เรียนผมก็เลยเล่นเกมครับ
ว้าวความคิดดีๆครับผม
ไม่มีตังค์แต่เรียนไม่เล่นเกมไม่มีตังค์เรียนแต่มีแต่เล่นเกมไม่ทำงานอีสัตว์ How old are you bro?
21ครับ
อ๋ออ๋อ too young too young. I'm 25.
Yeah. ว้าว
Wow.
Hello bro.
Hello bro.
You are gay.
Oh no, just 4 year, what the fuck?
เล่นทุกวันไหมครับ
อะไรอะไรนะครับ
เล่นทุกวันไหมครับ
อ๋อเล่นส่วนมากจะเล่นทุกวันครับถ้าไม่เล่นเกมจะไม่มีตังค์กินข้าวครับ
โอ้สุดยอด
เพราะว่าผมเป็นสตรีมเมอร์
ว้าว very good ครับ
Wow, really good, really good.
I like steamer.
Yeah, you're streamer too ไหมบางทีผม
What your name channel, bro?
อ๋อ this is my channel เลย I am นัก as yeah, this is ฝากช่องฝากช่อง
อ่ะ
Yeah, and I am sometime.
ชีวิต
Yes, Twitch.
ทวีชื่ออะไรครับ
อ๋อ Twitch ชื่อมันในเกมเลยครับผม แต่ไม่มีYZE
โอเคครับผมเดี๋ยวไปซับนะครับ
<laughs> อ๋อผมชอบมากเลยครับ เวลาผมโดน sub ทุกวันนี้ sub ผมเหลือประมาณ 20 คน
โอเคครับ
โอเคครับผมช่องแชทผมชอบคุณ
โอเค
ครับผมเราช่องแชท
ขอบคุณครับ
ไม่ผมหมายถึงว่าชอบพรฮับyour name. Yeah, me too, me too.
เป้ name เป้
อะไร your name พรฮับ
เป้
What?
My name is Pei.
K Gay
Pei.
Gay
No, Pei.
Gay
Pei.
Bay
Yeah, Pei.
Bay. You pronounce like that. It is
Pei.
Chinese people, not like Thai people.
P A A Pei.
P A P
P, yeah.
A A A
Pei. A.
Day เป็นลิ้นเป็นอะไร ชื่ออะไรวะ How to pronounce your name again?
P A E.
P P O or P A E
P A E Pei.
P A E เปเพ
Pei. ไม่โทษไม่โทษ
ไม่หรออ๋อเป้
เป้ Yeah, เป้
อ๋อเป้เขาบอกอ๋อไม่ท่ออ๋อ I know ไม่ท่อไม่ท่อ in the China the ไม่ท่อ and the ไม้แต่ทูดคล้ายๆกัน <laughs> คุยกันไม่เกรงใจคุณ Behind you on the light.
ตอนนี้ปวดขี้มากครับ
โอเคอยากขี่ของไหมครับ
เดี๋ยวอีกสักตาไปอาบน้ำแล้วไปขี้แล้วนอนแล้วครับ
โอเคครับผม อยากขี่แบบสะดวกสะดวกไหมครับ
อยากขี้แบบสงบครับ
<laughs> โอเคครับผม
Nope.
<laughs> ขี่แบบสงบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคืออะไรคือการขี้แบบสงบสงบ <laughs> คือประมาณว่ามึงอย่ายุ่งกับกูกูอยากขี้สงบ <laughs> ขี้แบบสงบครับ เราจะไปอีกเกมเลยไหมหรือว่าจะดูเพื่อนเรา มันไม่คุยกับเราเลย Is this Do you think that you have a microphone ไหม
ใช่ น่าจะไม่มีไมโครโฟนนะ เขาเงียบเลย
<laughs> น่าจะไม่มีใครไมโครโฟนนะ
ว้า ฮิมชอ
Oh really?
Hello number 4.
Hello, hello, you have microphone. Hello. Yeah, where you come from, man? Yeah, we hear you now.
Hello. Wow.
Wow.
Hello number 4.
Finally, you open your mic.
สำเนียงกำลังบล็อก สมองกำลังเรียงกำระ
<laughs> Oh, where you from again?
เขาไม่พูดอีกเลย
<laughs> Come we you heard that? You heard that? On the left. มึงใส่หูฟังไหม
อาจจะเล่นลำโพงนะ
ใช้ลำโพงในการเล่น
ไม่ได้มีไฟฟ้า ลำโพงชวนเล่น
You me in Chinese. เฮ้ย in front of you.
โอ้โอ้โอ้พี่
โอ้โห three people. What the fuck?
โอ้
Oh, nice.
Kill him, yeah. Good man, bro.
On the right, on the right.
Oh fuck.
เด๋อเด็กเด๋อที่ผ่านเลยเอาไป ปาระเบิด เด็กเด๋อว่ะคนนี้ Open mic, open mic. Hello TD Hello Bank ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ Hello my friend.
Hello, bro.
Hello my friend. You guys have microphone
Wow.
or not?
Hello แบงค์ครับ สวัสดีครับปุ๊บ
สวัสดีครับผม
Are you bro?
เขา
ผมรู้ไง
มีไม้ไหม เขาโดนแล้ว
เขาโดดแล้ว
บอกว่าโมแต่เล่นกับน้องบอม
อะไรนะ
ไม่ใช่บอม
เล่นไก่บอม
เด็กแค่ไง
เล่นไก่บอมคุยกับเมีย
เล่นด้วยกันเมื่อกี้
ฟัง
เธอยังเล่นกับคนอื่นเลยก็กลุ่มของคนไง
คุยกับเมีย คุยกับเมีย
ก็นั่นแหละเล่นกับน้องบอม
เล่นไก่บอมเธอยังเล่นคนอื่นเลย
ไหนบอม
สวัสดีครับพี่
เล่น
ไม่
ฮัลโหลครับ
ไก่บอม
ได้เข้าใจตลก
เล่นไก่บอมบอม
สวัสดีครับพี่
คุยกับเมียไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่อยากส่งก็ไม่ส่งสิ
ไม่อยากสู้กับพี่ ที่นี่กูมาเจออะไรเนี่ย เป่าผมไม่ใช่ เมียเป่าผม
Oh,
ใช่
เมียมึงเป่าผมไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเขาจะเล่นเกม
เอาใครขับรถมา
โอเคครับ
เอาแบงค์คุณไปไหน
แม่งไม่
Where you going, bro?
ไม่สนใจคิดแต่อะไรเลย รู้จักแต่เบียร์เป่าผมเหี้ย
Racing boy.
Hey, yellow bank.
Hey bank bank คุณไปไหนครับ
แบงค์ไปแล้ว
แม่งไปแล้ว แม่งไปแล้ว
แบงค์เพลินๆมากเลย
แบงค์กำลังอาบน้ำแล้วแบงค์ไม่รู้ตัวว่ากำลังเปิดไมค์ แบงค์
ว้าว
หัว
Good job, Bank. You take a shower.
You take a shower while we are playing player unknown. What the fuck?
Oh, what the fuck, man? Oh,
แม่ง
oh,
แม่งไอ้เหี้ย
มา
อยู่ขับมอเตอร์ไซค์ and คุณกำลังโดนยิง คุณไม่ฟาร์มอะไรเลย
Oh, Bang.
อ๋อแบ ง แบ ง
Oh, my friend.
โอ
Oh,
้
to be pro, man.
One down.
Okay. ระวังระวังบ้านซ้ายบ้านซ้าย
Two down.
Oh, my friend.
On the last one on the บ้านในบ้าน in the house, yeah.
Okay. Oh my.
Revenge, kill him. นายซื้อ นายซื้อ Titi Titi, you can do this, bro. You can, you can. Titi ไอ้ดีเชิงหนา
One hit, bro, one hit.
Hero, hero, hero now.
Why, Titi?
Titi fighting.
Oh, oh, oh.
Oh, they revive, they revive. Two, two.
Shoot him.
Yeah, two guys.
Oh, yeah, nice.
Huh?
Oh,
Oh, nice,
Oh my god.
nice try, nice try, nice try.
oh, Titi. Good,
Yeah,
good job, my friend.
good job, my friend, man. Good job. Nice try.